สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะก็มาพบกับยายจ่อยอีกแล้วนะคะ วันนี้เนาะก็นี่เลยเต็มที่นะคะ เตรียมตัว <laughs> แน่นอนนะคะแม่พี่น้องค่ะแน่นอนฝนหยุดนะคะ เล็กน้อย เล็กน้อยเรามีเวลาเพียงแค่เล็กน้อยเนาะฝนหยุดนะคะ ฝนตกหยุดตกแล้ว แต่ก็ยังเปียกแฉะอยู่แน่นอนเราก็ต้องออกข้างนอกนะคะ ฝนหยุดตกเตรียมตัวเต็มที่นะคะ เต็มที่เลย <laughs> เฮ้ยก่อนอื่นนะคะยายจ่อยก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ พี่น้องทุกคนทุกท่านเลยที่เข้ามาพบปะเจอเจอนะคะกับยายจ่อยเนาะช่องยายจ่อย story นะคะเนาะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าขอบคุณขอบคุณจริงๆนะคะ ทุกมิตรไมตรีเนาะก็ใส่ปิดเอาไว้นะคะ ปิดหูเย็นหูเพราะอากาศข้างนอกเย็นนะคะ ฝนตกอากาศก็ยังเย็นนะคะ ถึงหยุดแล้วก็ยังเย็นอยู่แล้วก็เปียกแฉะแน่นอนนะคะ พี่น้องคะเราก็ต้องปกปกป้อง <laughs> ปกป้องป้องกันนะคะ ป้องกันตัวเราเนาะให้มันอบอุ่นออกข้างนอกเราก็ต้องอบอุ่นนิดนึงนะคะ พี่น้องค่ะฝากดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะไปค่ะไปนะคะ คือยายจ่อยเนาะคือไม่ได้ออกจากบ้านหลายวันนะคะ ยังไม่ได้ออกจากบ้านหลายวันแล้วก็เป็นอะไรที่หิวค่ะหิวอยากกินผักมากๆ เป็นคนที่ขาดผักขาดพริกขาดอาหารไทยไม่ได้เลยนะคะ พี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วไปค่ะไปสวนนะคะ ไปหาดูว่ามันมีผักอะไรเหลือให้เราได้กินบ้างในสวนนะคะ ถ้าถามว่าให้ยายจ่อยไปซื้อในในห้างยายจ่อยไม่ไปนะคะยายจ่อยไปสวนของยายจ่อยไปดูสวนกันดีกว่าค่ะ เตรียมตัวไปดูสวนกันเนาะพี่น้องไปค่ะนะคะ พี่น้องแล้วบรรยากาศ <laughs> พอยายจ่อยมาถึงสวนปุ๊บฝนก็ลงเม็ดปั๊บอีกเหมือนกันนะคะ พี่น้องดูนะดูสภาพวันนี้เราจะมีผักอะไรกินได้บ้างเอ่ยนะ ก็น่าจะมียอดตะมุตะมิฟักทองน้อยๆนี่นะ แล้วก็มีอะไร แล้วก็นู่นไอ้มะระแมวฟักแมวอะไรนั่นนะ นี่ยายจ่อยจะเอาไปผัดนะพี่น้องดูยอด ดูยอดเขานะ นี่ ยอดเขาก็อวบๆอยู่นะเนี่ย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 ผัดกินได้ใช่ไหมเนี่ยนะเดี๋ยวยายจ่อยจะเก็บเนาะพี่น้อง จะเก็บเอาไปผัด มะระก็ยังมีลูกอะมะระเนี่ยแต่ว่ามันไม่โตแล้วเนี่ยยอดมะระแมวเนาะมีหลายยอดอยู่นู่นนะยอดอวบๆขาวๆนะคือมะระแมวเนี่ยเขาทน เขาเรียกอะไรทนนู่นข้างในนู่นก็มี ก็ทนหนาวทนไอ้นี่จริงๆอ่ะยิ่งหนาวเขายิ่งชอบยิ่งหนาวเขายิ่งอ่อนยิ่งอวบนี่ยอดมะระเพื่อนบอกว่าจะมาแกงอ่อม ให้กิน เก็บมะระยอดมะระไม่เอามะเขือเทศเฉาแล้วนะคะมะเขือเทศวายหมดแล้ว เนาะ นี่นะคะ พอมาทะลุฝั่งนี้อีก นี่ อากาศหนาวเย็นค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็นี่ต้นไม้ของยายจอย ต้นไม้สีสวยๆต้นฤาษีผสมของยายจอยกับกอไผ่ นะต้นไม้ตรงนี้เนาะแล้วก็มะเขือไม่มีลูกแล้ว อากาศหนาวเย็นมากนะพี่น้อง มะเขือเทศก็หมดรุ่นแล้วนะ ที่จะกินได้ก็มียอดมะระนี่แหละไอ้ไอ้มะระแมวเนี่ยนะ ยอดอวบ อ่อนอวบนะพี่น้อง นี่แล้วก็น้องพริกของเรานะ พริกก็กำลังติดดอกติดลูกดกแต่ว่าอากาศเย็นหนาวมาแล้ว ก็ไม่น่าจะได้กินอ้าวมะเขือมีอยู่นี่แต่ไม่เป็นไรรอเอาไว้อาทิตย์หน้าแล้วกัน อาทิตย์หน้าเพื่อนบอกว่าจะมานะพี่น้องเพื่อนบอกว่าจะมาแต่วันนี้ยายจ่อยจะเอา มะระแมวไปก่อนนะ ซึ่งยายจ่อยเห็นมีหลายยอดนู่นน่ะ นี่นี่ก็ใช่นี่นี่ก็ยอด อวบๆน่าจะผัดได้มื้อหนึ่งนะคือหิวมากอะหิวผักยายจ่อยเป็นคนขาดผักไม่ได้เนาะพี่น้องเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่ยายจ่อยเก็บแล้วดีกว่าเพราะว่าตอนเก็บเนี่ยยายจ่อยไม่ได้ถ่ายนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าไม่มีใครถ่ายให้ยายจ่อยนะคะพี่น้อง โน้นป่าผักของเรา นะ ประมาณนี้หมดรุ่นแล้วหมดแล้วหมดปีแล้วนะพี่น้องแต่ก็มาเก็บกินได้เล็กๆน้อยๆประมาณนี้นู้นนะยอดอยู่บนยอดนู้นนะ โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเรามา ดูกันตอนที่ เราเก็บแล้วอีกทีหนึ่ง
พี่น้อง
หาแล้วแล้วเราก็ได้แล้วนะคะผักของเราเนาะไอยอดมะระแมวฟักแมวของเราเนาะจะเอาไปผัดน้ำมันหอยนะพี่น้องวันนี้ยายจ่อยจะกินผักไม่ได้กินผักมาสองวันหมดแรงค่ะหมดแรง นะพี่น้องเอาแค่ผัด น้ำมันหอย ไอไอยอดมะระแมวนี่เราก็พอนะเดี๋ยวดูสภาพไปเรื่อยๆนู่นพริกนะคะพริก เราก็มีผักอะไรพริกของเราก็ยังโอเคอยู่นะ ดูพี่น้องดูนะ เอ่อถามว่าฝนมันหยุดไหมนี่ฝนนะท้องฟ้าเป็นน้ำฉ่ำประมาณนี้เลย รีบนะคะรีบกลับบ้านก่อนนะคะพี่น้อง เนาะ นี่แล้วก็นี่ผักของเรา ไอ้ผักเคลผักแคล นี่ หมดแล้วหมดแล้วแต่พริกนี่รอ รอให้กลับจากเมืองไทยก่อนนะ เดี๋ยวมาเก็บ นี่พริกของเรายังไม่ตายนะยังไม่ตาย นี่ แล้วก็ เนี่ยอันนี้งามมากอะแต่ยังไม่เคยกินเลย งามจริงๆเธองามงามเหลือเกินงามกว่าใครโอ้ยไม่อยากจะเดินลงมาเลยเพราะว่าขี้ดินมันติดรองเท้าเนี่ยพี่น้อง ไม่มีเพี้ยไม่มีอะไรด้วยอะนะ คืองามงามจริงๆแต่ว่า ยังกินไม่เป็นยังไม่เคยลองกิน นะเดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะได้ลองพี่น้องเอ๋ยโอเคเนาะพี่น้องค่ะเดี๋ยวยายจ่อย กลับไปบ้านกลับไปทำกับข้าวกินของเราดีกว่าดูท้องฟ้าดิฝนฟ้าก็มาแล้วมืดตื้อๆอะไรก็มืดไปหมด นะ กลับบ้านก่อนค่ะเดี๋ยวไปทำกับข้าวกินกันดีกว่า
เอาละค่ะพี่น้องค่ะหลังจากยายจ่อยเนาะกลับมาบ้านนะคะกลับมาบ้านแล้วก็มาเขาเรียกอะไรหั่นไอ้เจ้ายอดมะระเมลของเราเนาะลอกเปลือกออกอะไรออกทำเสร็จแล้วนะคะแล้วก็มาตำนะคะตำพริกกระเทียมแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆเนาะยายจ่อยใส่ไปหมดเลยนะคะเช่นน้ำตาลแล้วก็รสดีนะคะพี่น้องเรามา จัดการผัดผักกินเล่นๆของเรานะกินเล่นๆเพราะว่าข้าวไม่มีเนาะข้าวไม่หุงนะคะข้าวไม่หุงก็โอเควันนี้นะคะยายจ่อยจะใช้เนยนะคะเนย ใช้เนยแทนน้ำมันค่ะพี่น้องอืม เนยของเรานี่ก็จะประมาณนี้ ยายจ่อยจะใช้เนยแทนน้ำมันเนาะเรามาทำกันเลยค่ะกระทะก็น่าจะร้อนแล้วโอเคนะคะพี่น้องเรามาจัดการผัดผักของเรากันดีกว่านะคะโอเค เอาละแสงอาจจะมืดๆบูบูบับบับกันสักหน่อยนะพี่น้องไม่เป็นไรนะ เออทนทนกันไปเพราะว่าห้องครัวมันปรับแสงไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มา ขั้นแรกแล้วกระทะร้อนก็เนยนะคะเนย พี่จอย ชอบทำอาหารด้วยเนยอ่ะพี่น้องหอมดี หอมเนยด้วยปุ๊บ นี่นะคะก้อนหนึ่งเนาะ จ๊อบลงไปเลย เนยเนยเนยนะ ก็คือเนย ร้อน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  อืมเนยละลาย แล้วเราก็ ใช้สารพีนะคะ ปึ๊บ นี่เนยเลยเนยเลยโอเคใส่ลงไปเลยนะ เฮ้ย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 น้ำ รีบความรวดเร็ว น้ำไม่ต้องเยอะ เฮ้ยใหญ่เจ้ยใหญ่เจ้ย ก็ผัดแล้ว นะ มา ใส่ผักกันเลยนะคะ ทั่ว เต็มกระทะไหมพี่น้อง นะ หลังจากใส่ผักลงไปนะคะ ใส่ผักลงไปแล้วเราก็ใส่น้ำมันหอยใส่ลงไปเลยพอประมาณนะพี่น้องตามถนัด ตามถนัดตามสไตล์ของแต่ละคนแต่ยายจอยชอบแบบเยอะๆ โอ้ย นะ มาคราวนี้ก็ผัด ความกลาง นะ วันนี้ไม่กินข้าวค่ะกินผักเล่น คือหิวหิวผัก นี่นะคะพี่น้องแล้วน้ำผักเขาก็ออกแล้วตอน <coughs> โอ้ยขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ กินพริกอะ โอ้โหถ้ายายจ่อยทำกับข้าวแบบนี้ยายจ่อยจะเกิดอาการแบบนี้ทุกครั้งพี่น้อง นี่ ก็คนๆไปก่อนนะ คนๆให้เข้ากันไปก่อนนะพี่น้องนะ ก็คือ อือหือ เมื่อกี้จะพูดอะไรลืมเลยพี่น้องเอ๋ยนะ โอเคคราวนี้เราก็คนๆพอได้ที่แล้วแหละ นะ ผักก็เริ่มยุบนิดหน่อย เริ่มยุบนิดหน่อยโอ้โหน้ำผักก็เยอะออกมาเยอะแล้วน้ำตรงนี้ไม่ต้องใส่แล้วโอเคฝาปิด ฝาปิดไว้ก่อนเพื่อให้ผักสุกเนาะพี่น้องให้ผักยุบผักสุกเดี๋ยวเรามาชมกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าหน้าตาผัดไอ้เจ้ายอดมะระเมี้ยวของยายจ่อยมันเป็นยังไงนะคะนี่ค่ะพี่น้องค่ะ
นี่
ผัดมะระเมี้ยวของยายจ่อยนะคะเป็นยังไงบ้างหน้าตาน่าทานไหมเอ่ยน่าทานนะคะอารมณ์ชิมแล้วอารมณ์ก็ประมาณผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะพี่น้องนี่ยายจ่อยจะกินแล้วค่ะยายจ่อยจะกินเล่นนะคะพี่น้องเป็นยังไงบ้างมาทานกับยายจ่อยนะคะพี่น้องค่ะยังไงก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับคลิปของยายจ่อยทุกคลิปเนาะพี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจกับยายจ่อยเนาะมาค่ะน่าทานมะระเมี้ยวจากสวนของยายจ่อยนะคะสดๆเลยสดๆร้อนๆเลยอ่ะนะคะพี่น้องค่ะโอเคค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยขอจบไปก่อนนะคะจะไปกินไอ้ผัดยอดมะระเมี้ยวของยายจ่อยอ่ะนะคะ ควันกำลังฉุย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 ประมาณนี้ละค่ะนะคะบ๊ายบายค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบาย